She โซ่ วี หนึ่งครับ
She may be the first I can't forget, the test of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sing, maybe the shoe that autumn bring, maybe a hundred different things was in the measure of the day. She may be the beauty or the beast, maybe the fragment or the feast, may turn a day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dream, the smile reflected in a steam. She may not be what she may seem inside her shell. She who always seems so happy in the crowd, whose I can be so private and so proud, no one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to land, may come to me from shadow of the past that I remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore am I right, the one I care for through the love and many years. Me, I take her laughter and her tear, I make them all my souvenir. For where she go have got to be the meaning of my life. She.
โซ่ วี หนึ่งครับ ไม่รู้สิผมว่ากำลังใจเขาเยอะจริงๆ
เสียงกรี๊ดลั่นฮอลเลยครับ
แต่ว่า พัฒนาการจะมีมากขึ้นหรือว่า มากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องถามคุณทาทาแล้วล่ะครับ เชิญครับ
ชีนี่ใครจ๊ะ
อ๋อพี่ทาทาครับ
ดีมากลูก High five High five เออ ตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่ นางเป็นนางใช่ไหม She นี่นางใช่ไหมโอเคมา เวลาเรา acting ดีเนี่ยนะ มันกลบเกลื่อนอะไรได้เยอะนะคะ คือเมื่อกี้มีก่อนอาพูดเข้าอาบอกว่ามีหลายคน question ว่าเออโซ่จะเป็นศิลปินได้หรือเปล่า โซ่เป็นศิลปินได้ เชื่อพี่ ยังไงก็เป็นได้ แต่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 หยุด ยังก่อน อย่าเพิ่ง <laughs> แต่การที่เราเป็นศิลปินที่ดีเราต้องฝึกอีกเยอะนะครับ วันนี้เพลงนี้ถือว่าถือว่าโอเคสำหรับพี่ เพราะว่า mood และโทนของการร้องโซ่พี่บอกแล้วว่าอันนี้โซ่โซ่ชนะเลิศ แต่ว่าเวลาร้องเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันโรแมนติกได้กว่านี้ โซ่สายตาอ่อนโยนได้มากกว่านี้ อย่างอื่นพี่ว่า ถ้าให้โอกาสโซ่อยู่ในบ้านแล้วได้ฝึกไปเรื่อยๆ โซ่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เนาะ
ขอบคุณครับ
พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ แม่ครับ
สวัสดีครับโซ่
ครับ
วันนี้พี่ลุ้นจนกางเกงที่มันขาดอยู่แล้วมันขาดเพิ่มไปอีก พี่นั่งหยิกขาตัวเองอย่าเพี้ยนอย่าเพี้ยนมากกว่านี้ลูกอย่าหรือว่า อย่าลืมเนื้อโซ่อย่าลืมเนื้อ <laughs> พี่นั่งอ่านตามไปด้วย เออก็ถือว่าผ่านไปได้อย่างมีบาดแผลอะไรอยู่ก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราก็รู้คืออย่างนี้พี่อยากจะบอกว่าการที่เราจะเป็นศิลปินได้เนี่ยจริงๆอย่างที่เขาบอกว่าเอ๊ะร้องเพลงยังไม่ได้ยังไม่ดีเนี่ยเราจะเป็นศิลปินได้ไหมพี่ทาทาบอกว่าได้ก็ได้นะครับจริงๆแล้วก็คือว่าที่บ้านเนี้ยเรามีร้องมีเต้นแล้วมี acting ใช่ไหมครับเรารู้ว่าเราด้อยอันไหนเราก็พยายามมุตรงนั้นแล้วก็พยายามเอาที่เราเก่งในเรื่องของเต้นหรือว่าเรื่อง acting เนี่ยเอามาใช้ให้มันเยอะๆพี่เพื่อที่จะทำให้การแสดงบนเวทีเนี่ยมันออกมาได้อย่างดีแล้ววันนี้โซ่ทำได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้แต่พี่อยากจะให้โซ่ไปมุ่งในเรื่องของการนำเสนออารมณ์ให้ดีกว่านี้ ถ้าอารมณ์มันออกมาได้ อย่างดี สำเนียงหรือว่าการที่เราร้องได้ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จะ มันจะ เบาลงนึกออกไหมครับมันจะเป็นบาดแผลที่ไม่ค่อยเจ็บมาก พยายามต่อไปนะครับไอดอลของพี่
ขอบคุณครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับโซ เพลงนี้โจทย์ยากนะครับจริงๆแล้วทำนองยากมากแล้วก็ จากสิ่งที่ ได้บอกมาว่าโซ่แก้ปัญหาก็คือเรื่องการร้องเพลงถึงแม้วันนี้ภาษาจะไม่ค่อยดีนะครับเพี้ยนกระท่อนกระแท่นนะครับ แล้วก็เมโลดี้ก็ผิดอยู่หลายอันทีเดียว แต่พี่ขอยืนยันว่าเรากำลังร้องเพลงแน่นอน นะครับ เป็นเพลงแน่นอนนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ดีอยู่ที่จะทำให้เกิดความเพราะอยู่ แต่ว่าอาจจะมีน้อยน้อยไปหน่อยหนึ่งนั่นเองมันบางช่วงที่มันดีมากเลยที่ปล่อยลูกคออะไรออกมาดีนะครับ มันมาตามอารมณ์ตาม feel ดี แต่ว่าต้องพัฒนาเยอะ ตอนนี้เราโตขึ้นแล้วเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราร้องเพลงทำไมร้องดีเป็นยังไง นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ อย่างนั้นต้องพัฒนาเยอะเลยก็ขอใจช่วยครับโซ่
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ โซ่ วี หนึ่งครับ